ตอนนี้จุดบริการทางหลวงบางปะกงหนึ่งเรามีการปรับปรุงพื้นที่บริการเพื่อให้ผู้ที่เข้าใช้บริการได้รับความสะดวก เริ่มจากบริเวณทางเข้าจะพบป้าย Smart Parking แจ้งจำนวนจุดจอดในแต่ละโซน และในแต่ละโซนเราได้ปรับปรุงในบริเวณจอดทั้งพื้นผิวที่เรียบเสมอกัน และเส้นแบ่งที่ชัดเจน บริเวณนี้เป็นเส้นตะข่ายห้ามหยุดหรือจอดบริเวณนี้นะครับ บนเส้นทางมีการตีเส้นซิกแซกเป็นการเตือนผู้ขับก่อนถึงทางม้าลาย มีการปรับปรุงทางม้าลาย ให้มีการยกระดับเพื่อชะลอความเร็วของรถ และเพิ่มสีบนพื้นถนนเพื่อความชัดเจน เรามอเตอร์เวย์จะมีการพัฒนาเพิ่มมาตรฐานในทุกด้านเพื่อผู้ใช้บริการทุกท่านครับ